สวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ นี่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 ตำรวจ นี่ยุคยุคโควิดนะครับนี่ช่วยขายของภรรยา ว้าว้านี่นะครับ มี นี่ออกมาเลยดิออกมาเลยดิไอ้ไอ้เขาเห็นเบนกัน นี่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 เขินนะครับเขินกล้อง นี่พี่พี่ ส่งทั่วไทยสงขลา สงขลาฟรีนะครับส่งฟรี โอ้โหดูไม่ชัดนี่นะครับ โอ้ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดู สองกระปุกสองกระปุก นี่นะครับก็ น้ำพริกนรกปลาแห้งของคุณนายแอนนะครับเบอร์โทรครับศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หก สอง สอง สาม หกนะครับ สงขลาส่งฟรีนะครับสองกระปุกขึ้นไป นะครับกระปุกละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท นะครับนรกปลาแห้งก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ เหมาะมากเลยนะครับในยุคโควิดแบบนี้นะครับนี่ครับ นี่นะครับ ข้าวเปล่าร้อนๆนะครับเดี๋ยวจะกินให้ดูเลยนะครับ อย่าลืมนะครับฝากด้วยนะครับนี่ครับคุณนายแอนนะครับศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หก สอง สอง สาม หก สงขลาส่งฟรีนะครับที่อื่นทุกพื้นที่ในประเทศไทยส่งเหมือนกันครับแต่ราคา มีค่าส่งนะครับก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนรกน้ำพริกนรกปลาแห้งเออเออใช่น้ำพริกนรกปลาแห้งคุณนายแอนนะครับแบรนด์นี้ดังมากในขณะนี้นะครับนี่ครับ นี่นะครับไม่มีค่าโฆษณานะครับเป็นทีมงานเป็นเพื่อนฝูงกัน นะครับนี่ครับ นี่นะครับไม่รู้อะไรบ้างนะครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะกินให้ดูเลยนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง นะครับผมก็ นี่นะครับฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวไปเจอในคลิปกินกันดีกว่าครับก็ มา ข้าวเปล่านะครับนี่ข้าวเปล่าร้อนๆนะครับนี่ เดี๋ยวเรามา มาลองกินกับไอ้ ไอ้น้ำพริกนี่ดูนะครับ ก็ สมัยนี้นะครับก็ต้อง กินอยู่แบบ ง่ายๆนะครับอ่ะ จะกินให้ดูแบบ นิดๆก่อนนะครับนิดๆก่อน เขาเรียกว่าซ้อมกินก่อนเดี๋ยวค่อยเอาจริงนะครับนี่ควันยังขึ้นเลยนะครับ เรามาดูไอ้ไอ้นี่ก่อน อะไรวะ นรกปลาแห้งนะครับผมอยากขึ้นสวรรค์นะครับที่จริงนะผมอยากขึ้นสวรรค์นะแต่ต้องกินน้ำพริกนรกก่อน โอ้ อร่อยครับไม่ไม่เผ็ดเยอะนะครับไม่เผ็ดเยอะ เหมาะกับข้าวร้อนๆนะครับข้าวร้อนๆ ไม่เผ็ดเยอะโอเค อย่าลืมนะครับถ้าชอบถ้า ถ้าอยากจะกินดูว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่าลองสั่งดูนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หก สอง สอง สาม หกนะครับ ต่อไปแจ่วบอง นี่ เขาบอกว่าแจ่วบองนี่คือปลาร้าใช่ไหม น่าจะใช่แล้วแหละ นะครับน่าจะใช่แล้ว เดี๋ยว ครั้งแรกนะครับที่ที่ที่กิน ครั้งแรกเห็นหัวครึ่งหนึ่งไม่เป็นไรเนาะเพื่อจะได้เห็นการกินด้วย ก็ โอ้รสชาติค่อนข้างจะจัดนะครับ ส้มนิดๆเปรี้ยวนิดๆเผ็ด เผ็ดมัน นี่ มากินกับข้าวเปล่าดู นะครับแล้วเดี๋ยวเรา เรามาผสมในคำเดียวกันด้วย นะครับ ฝากอุดหนุนเพื่อนหน่อยนะครับฝากอุดอุดอุดหนุนเพื่อนหน่อยนะครับ อืมเอาเลยครับ ตอนนี้เราลอง เยอะๆเลยไม่ต้องขี้เหนียว นะครับ ฝากอุดหนุนเอ่อดาบแมนด้วยนะครับดาบแมน ก็ช่วงนี้ดาบแมน ก็มีอาชีพเสริมนะครับช่วยค่าย ช่วยค่ายน้ำพริกนะครับช่วยคุณภรรยาค่ายน้ำพริกนะครับนะ ดาบแมนจากเอ่อสงขลานะครับนะน่าจะตอนนี้ตำแหน่งอยู่ที่ ที่ปัตตานียะลาเท่านู้นนะอ่ะมามาดูนะครับ อ่านี่ครับ ผสมผมว่าสุดครับสุดสุด น้ำลายสอเลยพี่ๆนี่ ขออนุญาตกินต่อนะครับ จบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากด้วย ฝากด้วยนะนี่คุณแอน คุณแอนโทรไปเลยบอกว่ามาจากช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้ว บอกไปเลยครับ ไอ้ส่วนลด ลดมากลดน้อยไม่รู้นะแต่บอกว่ามาจากพ่อเบิ้ลบัวแก้วไปเลยครับในสงขลาสองกระปุกส่งฟรี ที่เหลือส่งทั่วประเทศ นะครับ โอ้ยเอาเลยครับบ๊ายบายครับ